ไม่มีแฟนไม่มีใครไม่มีคนของใจแล้วก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับทำไมหรอ
I'm saying that I love you every day, and I know that you love me, baby, admit it. Give me all your love and don't stop. I
พี่จระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทารา มีเมียหนึ่งคนนวลน้องหน้ามนคืนนี้ไม่มา
Psycho, she got me going down, down.
หายไปเหมือนคนไม่รู้ใจ
เพราะเชื่อใจบางครั้งแค่เล่นเกมก็แค่นั้นเองฉันไม่ได้หายแค่ไม่ได้คุยอยากกระวนกระวายมีแค่เธอคนเดียวมีแค่เธอคน
ก่อนนอนคืนนี้ช่วยส่งข้อความห่างเพียงนิดใจอาวรณ์ห่างเพียง
Hi guys, my name is B. Um, I'm a good boy.
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
ไม่เหมือนคนทั่วไปเพราะนี่ก็ไว้ว่าเธอไหนทำอะไรอะไรกูไม่ได้พอตั้งไปถ้ามันด้วยตัวเองกูทำให้แค่กูใจ
หลวงพ่อยิ้มตอบผมว่าองค์พระศาสดาเคยตามหาว่าทุกข์นั้นมาจากที่ใด
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทง